โฮมี่ โฮมี่เล่นวื้อๆ เล่นจะใดก่อ เล่นรถวื้นๆ เนี่ยจะใด วื้น ฮะ เล่นจะใด เล่นอั้นแต่ ตกลูก ตก ตก เฮ้ย จะไปนอนลูก ลุกขึ้น ลุกขึ้นเจ้า โฮมี่ โฮมี่ลุกขึ้นก่อน นอนปื้นได้ใดลูก ไปไหน ไปไหน เฮ้ย โฮมี่นอนไหนนะ โฮมี่มานอนนี่กะ เอ๊ะ แต่โฮมี่อยู่ไหน โฮมี่อยู่หั้นตะ เล่นบื้อๆ จะใด เล่นรถบื้อๆ หื้อแม่ผ่อลอ โฮมี่ โฮมี่ชอบเล่นรถกะ โฮมี่ โฮมี่เล่นตุ๊กต๋าพ่องก่อ น้องโฮม ฟังแม่ก่อน แม่ถามแน่ โฮมี่เอาตุ๊กต๋าก่อ ตุ๊กต๋าเอาก่อ ฮะ เอาตุ๊กต๋าก่อ ฮะ บ่ตอบแม่แน่ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย โอ๊ย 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 น่าจะชับพันไหน บ๊ายบายก่อน บาย จะได้บาย โอ้